สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอา ก่อนคำนวณนะคะวันที่ สิบห้านะคะเราไปดูวันที่สิบสี่ก่อนนะคะพี่น้องเข่าบอเนาะค่ะเนาะ วันที่สิบสี่กุมภานะคะพี่น้องจะให้เด่นปกติแปดและเจ็ดนะคะ บนมาสอง หนึ่ง หนึ่งล่างเก้า หกนะคะพี่น้องเข้าคู่เก้า หกนะคะ เด่น วี ไอ พี นะคะจะให้เด่น เก้าและแปดนะคะพี่น้องบนมาสอง แปด เจ็ดล่างห้า หนึ่งนะคะเข้าคู่แปด เจ็ดนะคะพี่น้อง ตัวเด่นรวมก็เข้าแปด เจ็ดนะคะวันนี้สามตัวแตกนะคะพี่น้อง สอง แปด เจ็ดนะคะสอง แปด เจ็ดนะคะสามตัวแตกนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะมาต่อวันที่สิบห้ากุมภาค่ะวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะคะใจก็จะผลการออกรางวัลวันที่สิบสี่กุมภามาคำนวณนะคะสามตัวบนค่ะปกติและ วี ไอ พี ปกติสอง หนึ่ง หนึ่ง วี ไอ พี สอง แปด เจ็ดนะคะ สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกแปดบวกเจ็ดนะคะพี่น้อง ได้ยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบสองนะคะพี่น้อง ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้านะคะอยากได้สามตัวตัวหน้ามาด้วยนะคะ สองมาด้วยนะคะ ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้าค่ะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้านะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งถึงสอง เก้าค่ะสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะคะ ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้านะคะพี่น้องเจมักศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะคะศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะคะเจไม่ได้วงนะคะพี่น้องมันสิหลายตาเนาะค่ะเนาะ ศูนย์ ห้านะคะ ศูนย์ หก ศูนย์ แปดนะคะพี่น้องชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะบ่แม่นว่าใจบ่วงสิบ่มาได้พี่น้องก็มีสิทธิ์มานะคะใจก็ไม่ได้แม่นนะคะพี่น้องคะหนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้านะคะพี่น้องใจก็หนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะคะหนึ่ง สี่ หนึ่งห้านะคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะเมื่อวานนี้หนึ่งหนึ่งมาแล้วนะคะพี่น้องหนึ่งหนึ่งมาแล้วแต่ก็ไม่แน่นะคะ จะมาอีกหรือเปล่านะคะพี่น้องคะ สองหนึ่งถึงสองเก้านะคะสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะพี่น้องสองสองนะคะ เอาสองสองก็ลงวงสองสามค่ะ สองสี่ สองหก สองแปดสองเก้านะคะพี่น้องค่ะ มือนี้สองคือหลายใช่พี่น้อง เด่นปกตินะคะวันนี้นะคะของหวยไซง่อนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเด่นปกติอยู่ที่สามและสองนะคะพี่น้องค่ะสามและสองนะคะ เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่หกและห้าค่ะ เด่นรวมทุกรอบนะคะ วันนี้นะคะพี่น้องค่ะอยู่ที่แปดและหกนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ ก่อนจะตัดสินใจคู่ด้านบนให้ดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องเด่นรวมเด่นแยกก่อนนะคะอันไหนสัมพันธ์กันค่อยเลือกนะคะพี่น้องคะไม่ใช่เลือกทุกตัวนะคะมันเยอะนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เจกเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณได้หลายค่ะพี่น้องค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ